สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับ มาเรียนนะครับ arcgis เบื้องต้นกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ไม่ทราบนะครับ แต่อยากจะเรียนสนใจอยากจะเรียนนะครับว่าในการทำแผนที่นะครับ มันมีหลักการยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับในตอนที่ 4 เราจะมาเรียนเรื่องการจัดการ shapefile นะครับ อย่างที่เราเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่เมื่อตอนที่ สาม แล้วนะครับ การจัดการ shapefile ในที่นี้นะครับ ผมจะไปแบบไวๆนะครับ ผมจะมานำเสนอหลักการแค่ สาม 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 อย่างแค่นั้น โดยใช้เครื่องมือทั้งหมด สาม ชนิดนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเครื่องมือ สาม ชนิดนี้ ถ้าเราได้รู้จักแล้วก็ทำความเข้าใจกับมัน ผมคิดว่า ผมคิดว่าท่านคงนำเอาสิ่งนี้นะครับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้บ่อยอยู่แล้วนะครับ เครื่องมือที่หนึ่งนะครับ ที่จะสอนคือเครื่องมือคลิปนะครับ เครื่องมือที่สองคือเครื่องมือ Union เครื่องมือที่สามนะครับ เครื่องมือ Dissolve นะครับ มาถึงเครื่องมือแรกนะครับ เครื่องมือคลิปนะครับ โจทย์นะครับ เมื่อเรามีชั้นข้อมูลนะครับ อยู่หนึ่งชั้นข้อมูลนะครับ ข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลที่เราสนใจอยากจะเอาข้อมูลย่อยนะครับ ซึ่งอยู่อีกชั้นข้อมูลหนึ่งมาใช้ภายในขอบเขต ในชั้นข้อมูลแรกที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นว่านะครับ เรามี shapefile ชั้นข้อมูลอำเภอนะครับนะครับอำเภอ อย่างเงี้ยครับ ซึ่งเป็น shapefile ของอำเภอนาทวีนะนะครับ แต่เราได้แค่ตัวอำเภอมาแค่นั้นนะครับ ได้แค่ตัวอำเภอมาเนี่ยแล้วเราต้องการที่จะเอาตัวเนี้ยนะครับ ไปคลิปกับชั้นข้อมูลตำบลนะครับ คือเราอยากจะรู้ว่าในอำเภอนาทวีเนี่ยนะครับ มีกี่ตำบลนะครับ ถึงถึงรู้ว่าว่ามีกี่ตำบลแล้ว แต่มันไปติดกับไฟใหญ่ๆแบบเนี้ยเนี่ยนะครับมันยากต่อการใช้งานนะครับ มันเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ และเพื่อเป็นการลดความซ้ำซ้อน เราจำเป็นต้องคลิปเฉพาะตำบลที่เราจะต้องการออกมานะครับ เราต้องการตำบลภายในอำเภอนาทวีนะครับ เราก็ เอาชั้นข้อมูลระดับอำเภอเข้ามานะครับ ปึ๊บนะครับเนี่ยตัวเนี้ย นะครับ เป็นชั้นข้อมูลนะครับ ของอำเภอ เนี่ย นะครับ เราไปภายในขอบเขตตัวแดงๆเนี่ยนะครับ เราก็เรียกเครื่องมือคลิปเข้ามานะครับ มันจะอยู่ใน Arc Toolbox นะครับ เป็นเครื่องมือนะครับ แถบเครื่องมือ แล้วก็จะอยู่ใน Analysis Tool แล้วก็แตกออกมาก็จะเป็น Extract ถัดมาก็จะเป็นคลิปนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปในเครื่องมือคลิปเลย นะครับ ก็จะมีหน้าต่างเข้ามา Input Feature ครับ คือ shape file ที่เราต้องการที่จะ นำมาคลิปก็คือ ตำบลนะครับ ตำบล ตำบลที่อยู่ติดอยู่กับแผนที่ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ปึ๊บมาแล้วนะครับ Clip Feature ครับ คือ ชั้นข้อมูลที่เราต้องการ ที่จะเอามาเป็นขอบเขตในการคลิปนั่นเอง ก็คือ อำเภอนาทวีนะครับ เมื่อเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่เรียบร้อยเสร็จแล้ว <laughs> จะพูดสักกี่ครั้ง ก็หาที่อยู่ให้มันนะครับ กดไปตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับ พิมพ์ชื่อเข้าไป โอเค นะครับ เสร็จแล้ว กดเซฟครับ x y ตรงเนี้ยไม่ต้องไปสนใจมันนะนะครับ แล้วก็หน่วยก็เป็นเมตรนะ เพราะว่าเราใช้ระบบ ยู ที เอ็ม กดประมวลผล กดโอเคเนี่ย นะครับ รอสักครู่นะครับ รอเครื่องมือมันกำลังประมวลผล พอดีว่าคอมของผมเนี่ยมันสเปคก็ไม่ใช่น้อยนะ แต่มันอาจจะหน่วงหน่วงเครื่องไปหน่อยนะ เพราะมันเป็นโน้ตบุ๊กนะนะ นะครับ รอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะทำการคลิปเรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว นะครับ ขอบเขตของอำเภอนาทวีนะครับ ก็ไปคลิปกับตำบล ที่อยู่ในแผนที่ประเทศไทยนะครับ ได้มาเป็น นาทวีคลิปคือตัวเนี้ย เนี่ยได้มาแล้ว นี่ชั้นข้อมูลใหม่ นะครับ นี่คือประโยชน์ของ ยูเนียนก็คือสามารถคลิปเอาเฉพาะชั้นข้อมูลที่เราต้องการศึกษามาใช้ เอาตัวต่อไปนะครับ ไปแบบไวเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือเครื่องมือ Union นะครับ สมมติว่าเรามีชั้นข้อมูลอำเภอเนี่ย เอาอำเภอทั่วประเทศเลยนะครับ ไอตัวสีสีม่วงเนี่ยนะครับ ก็เป็น ก็มีแต่ชั้นข้อมูลระดับอำเภอทั้งนั้นนะครับ แต่เราอยากจะให้อำเภอนาทวีเนี่ย มันมีชั้นข้อมูลตำบลอยู่ด้วยนะครับ ทำไงนะครับ การยูเนียนก็คือการซ้อนทับระหว่างชั้นข้อมูลสองชั้นให้อยู่รวมกันนั่นเองนะครับ ก็เรียกข้อมูลที่เราต้องการจะยูเนียนเข้ามานะครับ ก็เอาตำบล ตำบลที่อยู่ในอำเภอนาทวีเนี่ยนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็เลือกไปที่เครื่องมือ Union นะครับ Union อยู่ตรงไหนครับ ก็อยู่ Analysis Tool นะครับ ก็จะอยู่ในเครื่องมือถังเครื่องมือ Overlay ถัดลงมาก็เป็น Union นะครับ ตรงเนี้ยนะครับที่ที่เมาส์เมาส์คลิกอยู่เรียกมันขึ้นมานะครับ Input Feature ครับเหมือนเดิมครับ เรียกชั้นข้อมูลที่เราต้องการจะมาซ้อนทับนะครับ ก็เป็นตำบลในอำเภอนาทวีนะครับ แล้วอะไรอีกครับ ซ้อนทับสองข้อมูลมันก็ต้องเป็นอำเภอนะครับ เราจะไปเอาตำบลไปซ้อนทับกับอำเภอนะครับ ก็กดอำเภอเข้าไป Join X อ่า attribute ตรงนี้นะครับ ให้เป็น all เลยนะนะครับให้มันจอยทั้งชั้นข้อมูลทั้งถัง database อะไรพวกนี้นะครับ อย่าลืมกำหนดที่อยู่ให้มันนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ตั้งชื่อนะครับ ตำบลนาทวีก็ได้ เขียนอ้าวเรียบร้อยครับ กดเซฟนะครับ x y ก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเมตรนะครับ หน่วยเป็นเมตรนะ แล้วก็กดประมวลผล ดูซิว่าชั้นข้อมูลตำบลนี่จะไปแทรกอยู่กับไอ้ชั้นข้อมูลอำเภอไหมนะครับ รอสักครู่นะครับ อืม รอสักครู่หนึ่งติ๊ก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  โอเค เราก็จะได้ ชื่อนะครับ ชั้นข้อมูลที่มีชื่อตามที่เราตั้ง ตั้งไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็คือตำบลในอำเภอนาทวี เนี่ยมันรวมอยู่แล้ว นะครับ เนี่ยคือการยูเนียน เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ ตรงนี้คือตำบลในอำเภอนาทวี เราเอาไปรวมกับชั้นอำเภอ นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ นะครับ ในกรณีที่ เราต้องการซ้อนทับสองชั้นข้อมูลมาอยู่ในชั้นข้อมูลเดียวกันนะครับ นี่เขาเรียกว่ายูเนียนนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเครื่องมือ dissolve ครับตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ไกลหน่อยนะ เครื่องมือนี้ มันจะอยู่ใน ฟังก์ชันเครื่องมือ Data Management Tool นะครับ แล้วก็ อยู่ใน Generalization นะครับ ก็จะมีเครื่องมือ dissolve เครื่องมือแรกเลยนะครับ ในถัง Generalization นะครับ ไอ้ dissolve นี่มันมีประโยชน์ยังไง dissolve คือการยุบรวมครับ ใช้ประโยชน์ยังไงบ้างตัวนี้ ง่ายก็คือการเหมือนแบ่งเขตการปกครอง เรารู้แล้วว่าไอ้เขตการปกครองเนี่ยของอำเภอนาทวีเนี่ยมันเป็นเขตการปกครอง เอ้ย เขตการเลือกตั้งนะครับ สามารถใช้กับเขตการการเลือกตั้ง สมมติว่าอำเภอนาทวีเป็นเขตเลือกตั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบ มันจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทั้งหมดทั้งสิบตำบลเนี่ยอยู่ในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเราจะทำยังไง เอาไว้อย่างนี้เหรอนะครับ งงไหมถ้าดู ถ้าเราไว้อย่างเงี้ย มีการแยก ตำบลอยู่ด้วย มันก็ไม่เคลียร์นะ บางคนอาจจะสงสัย มันเป็นเขตเลือกตั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบทั้งอำเภอเนี่ย แล้วไอ้ ชั้นข้อมูลที่เป็นตำบลเนี่ยมัน มันหมายความว่ายังไง ขอบเขตตำบลนี่หมายความว่ายังไง ดูแล้วไม่เคลียร์นะ นะครับ ก็ยุบรวมไปซะเลยนะครับ เพราะให้ดูง่ายว่าเนี่ยคือเขตเลือกตั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบ ปกติแล้วจะมีชายแดน มีมีอำเภอข้างๆอยู่ด้วยนะนะครับ มีอำเภอข้างๆอยู่ด้วย แต่ตอนนี้เราพอเข้าใจกัน นะครับ เอาแค่อำเภอนาทวีเราจะยุบรวมแล้ว เป็นเขตเลือกตั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็เรียกใช้ข้อมูล เอ้ย เรียกเครื่องมือ dissolve เข้ามานะครับ Future input future ครับเหมือนเดิมครับ โอเค นะครับ เลือกที่อยู่ให้มัน เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้นะ ไม่ไม่จำเป็นต้อง <laughs> ต้องเอาตามเซียนมากมายนะครับ ผมไม่ใช่เซียนนะ แต่ไปหัดไว้ <laughs> dissolve นะครับ อ่า อ่า L V E กด shape เอ้ย save เข้าไป แต่ตรงเนี้ยไม่ต้องไปติ๊กมันนะ ถ้าคุณติ๊กเนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่ dissolve มันไม่ยุบรวมให้นะครับ เราก็ไปกดประมวลผลได้เลย ไหนให้เขตเลือกตั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของเรา โอเคครับ เรียบร้อย นี่คือการ dissolve แต่นะครับ เมื่อเป็นชั้นข้อมูลเมื่อกี้แล้วเนี่ย ด้วย ฐานข้อมูล ฐานข้อมูลต่างๆนะครับ ก่อนหน้านั้นมันจะอยู่ครบนะ นะครับ พวกใน Database นี่จะอยู่ครบ แต่เมื่อเราใช้ dissolve แล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะไม่มีอะไรเลยนะครับ ให้เราตั้งชื่อใหม่นะครับ ให้เราตั้งชื่อใหม่ตาม ตามจุดประสงค์ที่เราจะใช้งานมันนะครับ เนี่ยครับ ก็หมดอยู่แค่นี้ เนี่ยเครื่องมือหลักๆใช้ในการ พี่ก็มีอยู่แค่นี้ ถามว่าเครื่องมืออย่างอื่นมันจำเป็นไหมก็มันแล้วแต่นะครับ จุดประสงค์ของแต่ละคน แต่หลักๆโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย เขาใช้ทฤษฎีสาม สามอย่างนะครับ ในการจัดการกับ shapefile นะครับ ส่วน intersect มันจะเหมือนกันนะ มันเป็นการซ้อนทับ หา หาพื้นที่ซ้อนทับ ซึ่งมันก็คล้ายๆคลิปนะครับ นะครับ ซึ่งมันก็คล้ายๆคลิป ในความคิดของผมนะนะครับ แต่โดยหลักการที่ถูกต้องเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าปกติ ผมใช้ intersect มันก็เหมือนเหมือนกับคลิปนั่นแหละนะ เพียงแต่มาเปลี่ยนชื่อมันแค่นั้น นะครับ ก็อย่างอื่นก็มี มี นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้กัน หลักๆแล้วไม่ค่อยได้ใช้ นะครับ ฉะนั้นก็หมั่นศึกษาดูครับ สาม สามอย่างเนี่ย สามเครื่องมือที่ผม ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ clip union แล้วก็ dissolve clip คืออะไร คือคลิปชั้นข้อมูลที่เราต้องการ อาจจะเก็บไว้ใช้งานนะครับ union คืออะไรครับ คือการซ้อนทับ ซ้อนทับของสองข้อมูลและอยากเอาข้อมูลที่ซ้อนทับนั้นมารวมกัน นะครับ อันนี้สาม dissolve คือการยุบรวมนะครับ ก็สามารถใช้ ประโยชน์ได้กว้างขวาง แค่นี้ก็ ก็เหลือๆแล้วนะครับ สำหรับการศึกษาอื่นเนี่ยก็ไปศึกษาดูเอานะครับ ส่วนมาก ส่วนมากผมจะใช้สามตัวเนี้ยนะครับ ครับก็ วันนี้นะครับน่าจะได้ประโยชน์เยอะนะครับ เกี่ยวกับหลักการในการจัดการกับ shapefile นะครับ ก็มีเสริมนิดนึงนะสำหรับการคลิปนะ นะครับ ถ้าเราไม่มีไฟล์มาซ้อนทับเนี่ย แต่เราจะ เอา มีมีมี shapefile ก็ shape ไฟล์เดียวเนี่ย แต่เราเราจะคลิปโดยไม่มีอะไรมาซ้อนทับมันเนี่ยทำได้ยังไง แล้วก็ทำไฮไลท์มันก่อน โดยการกดเครื่องมือ select feature นะครับ แล้วก็มากดตรงชั้นข้อมูลที่เราอยากจะคลิป ตรงเนี้ย ถ้ามีไฮไลท์ขึ้นมาแบบเนี้ย แล้วก็เข้าคำสั่งคลิป โดย ใช้ input และ clip feature เป็นชื่อเดียวกันเลยนะครับ ท่านก็จะได้ ชั้นข้อมูลที่แยกออกมาต่างหากนะครับ ก็น่าจะเข้าใจเนาะนะครับง่ายๆนะครับ ก็ หวังว่านะครับคลิปนี้ก็จะได้ประโยชน์กับ ผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ พอสมควรนะครับ ปกติที่ผมศึกษาเนี่ย ผมก็ได้สามทฤษฎีนี่แหละไอ้สามสามอย่างเนี้ยนะครับ มาใช้ทำนู่นทำนี่ก็ได้ผลดีมาตลอดนะครับ นะครับ ถ้าใครอยากได้ระดับเซียนก็ศึกษา มันมีหลายเครื่องมือ จุดประสงค์ก็แตกต่างกันไป นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือมาสอนหลักๆให้ นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตปิดสถานีก่อนแล้วกันนะครับ ดูจากน้ำเสียง <laughs> โอเคครับ โชคดีนอนหลับฝันดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ